นี่ลูกค้ามาจ้า
มาแล้วมาแล้ว
ลูกค้ามา
ยินดีต้อนรับ
นี่ของร้านเราดีแถมยังราคาถูกหามาเพื่อชาวบ้านโดยเฉพาะค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันนะจ๊ะ
เพิ่งจะมีคนโดนระเบิดตายไปเองทำไมถึงรีบเปิดร้านเร็วนักล่ะ
ตระกูลจินกับตระกูลเผิงสู้กันเลือดสาดไม่กลัวพวกมันมาถล่มร้านเหรอ
ลูกชายฉันเก่งมาก1 ต่อ 10ยังไหวไม่กลัวหรอกนะ
ยังมีอีกนะฉันกับอากังพวกมันมากี่คนเราก็ซ้อมเท่านั้น
ผมรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงแต่มีพวกเราอยู่ไม่ปล่อยให้เหิมเกริมแน่นอนเลือกซื้อได้เลย
ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจแล้วฉันขอน้ำมัน1 ขวดนะ
เกลือครึ่งโลขอบคุณนะคะขอบคุณไปเอามาเร็วเข้า
สวัสดีครับ
เชิญจ้า
เชิญเลยเชิญเลย
เยอะจริงๆนะ
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
ใจอันนี้
ชิมส้มดูก่อนครับ
อร่อยอร่อย
โอ้รสชาติดีใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อย
นี่ก็ดี
นี่นี่นี่
นะ
ใหม่นะ
อะไร
อ้าว จิงหยวนมาช่วยงานเหรอลูก
โอ้ยเปล่าหรอกแม่ฉันก็แค่ลงมาเดินเล่นแล้วก็ แวะเข้ามาดูหน่อย
อ๋องั้นก็ระวังด้วยนะลูกนะ
อ้าวรู้แล้วรู้แล้ว
เจซี่เฟิงมีปลากระป๋องปลา3 ตัวไหม2 ตัวไม่เอานะ3 ตัว
นี่ช่วยหยิบขวดข้างบนให้หน่อยสิพ่อรูปหล่อ
กินนมเยอะๆสิจะได้หยิบถึง
ว่าฉันเตี้ยอีก
ไอ้เลวเอ้ย อ่านี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ซื้อข้าวเยอะขนาดนี้เดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านนะ
โอ้โหใจดีจังเลยน้องชาย
ซื้อของร้านเรามีบริการส่งเพิ่ม5 บาทก็พอ
เพิ่มเงินเหรอ
5 บาทเหรอได้เลยนี่จ้านี่
ขอบคุณนะไปเลยไปเลยรีบไปรีบกลับ
ขอบใจนะขอบใจ
ไม่ต้องเกรงใจส่งให้ถึงชั้น3เลยนะ
รู้แล้วครับ
อ้าวต้องการอะไรคะ
คุณคะที่นี่มีกระดาษกงเต็กขายไหมคะ
กระดาษกงเต็กเราไม่มีขายหรอก
ทำไงดีอะ
ลูกพ่อ จนระเบิดจนเละเป็นจุล นึกไม่ถึงเลยพอยังหาซื้อกงเต็กไปเผาให้ลูกไม่ได้ทำไมถึงต้องตายอนาถแบบนี้
ลูกแม่ ช่วยพวกเขาหน่อยเถอะ
ลูกชายพี่โดนระเบิดตายเมื่อวันก่อนแล้ว
เขาไปรับข้าวสารแต่ไปแล้วไม่หวนคืนกลับ
อาของฉันก็เหมือนกันตอนนี้ตระกูลจินเผิงยึดวัดไปหมดเลยพวกเราจัดงานศพให้ญาติไม่ได้เลยล่ะค่ะ
อย่าว่าแต่พวกเขาเลย งานศพของอาฉินยังจัดไม่เสร็จเลยตระกูลจินเผิงกำเริบเสบสารเหลือเกิน
พ่อแม่พี่น้อง นับตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ยอมให้ใครมารังแกอีก เราต้องไขว่คว้าชีวิตความเป็นอยู่ของเราเราต้องสามัคคีกัน พวกเรามาช่วยกัน ขอกระดาษเงินกระดาษทองให้ชาวบ้านที่เสียไปจัดงานศพให้พวกเขาหน่อย ส่งวิญญาณให้พวกเขาดีไหม
เหนือใต้ออกตกก็บ้านเรา สมาคมไทยจีน